Audio Jungle.
นายสงกรานต์ ภักดีจิตร นายกสมาคมชาวไร่ยาสูบเบอเร่จังหวัดเพชรบูรณ์เผยว่าจากการที่ได้เข้าร่วมประชุมร่วมกับตัวแทนภาคีเครือข่ายชาวไร่ยาสูบ ในการประชุมอุตสาหกรรมยาสูบประเทศไทยเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2561 ที่ผ่านมา เพื่อร่วมกันหาทางออกให้กับอุตสาหกรรมอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ ทางภาคีได้ยื่นเรื่องร้องทุกข์ไปยังภาครัฐผ่านหลายๆ ช่องทาง แต่ยังไม่มีหน่วยงานใดออกมาให้ความชัดเจน เกี่ยวกับเรื่องของแผนการรับซื้อใบยาสูบของการยาสูบแห่งประเทศไทยหรือยสท ที่ก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศงดรับซื้อใบยาในฤดูกาลที่จะถึง ซึ่งจะเริ่มในเดือนสิงหาคมนี้แล้ว สำหรับผลการประชุมดังกล่าวนายสงกรานต์กล่าวว่าทุกฝ่ายต่างเห็นพ้องถึงผลกระทบจากพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต 2560 ที่มีต่อเกษตรกรชาวไร่ยาสูบ และต่ออุตสาหกรรมยาสูบโดยรวม โดยที่ประชุมได้มีมติร่วมกันว่า เรื่องที่เร่งด่วนที่สุดคือ รัฐจะต้องเร่งแก้ปัญหาระยะสั้น ที่กำลังจะกระทบกับปากท้องของชาวไร่ก่อน โดยต้องประกาศแผนงานการรับซื้อใบยาของยสท ปีนี้ ภายใน 31 กรกฎาคม ขณะเดียวกันก็ควรที่จะมีการพิจารณาปรับปรุงอัตราภาษียาสูบในปัจจุบัน เพื่อหาทางลดผลกระทบต่ออุตสาหกรรมทุกภาคส่วน โดยให้ชาวไร่และผู้ที่เกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นด้วย และที่สำคัญให้รัฐชะลอการขึ้นภาษีสรรพสามิตบุหรี่เป็น 40% ในทุกช่วงราคาออกไปก่อน เพื่อไม่ให้ซ้ำเติมอุตสาหกรรมให้ยิ่งแย่ลงไปอีก โดยเฉพาะเกษตรกรชาวไร่ยาสูบทั่วประเทศ ซึ่งมีอยู่กว่า 50,000 ครอบครัว ที่หากไม่ได้ปลูกยาสูบต่อก็จะต้องขาดรายได้หลัก ที่จะนำไปเลี้ยงครอบครัวและใช้หนี้ที่กู้ยืมมา เพื่อลงทุนในอาชีพยาสูบ ทั้งนี้อยากเห็นนโยบายของรัฐที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรม ก่อนที่จะถึงการเลือกตั้ง ทั้งนี้ทางภาคีชาวไร่ยาสูบจะทำสรุปมติที่ประชุมที่เป็นข้อเสนอร่วมกันของอุตสาหกรรมยาสูบ ยื่นต่อนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง อธิบดีกรมสรรพสามิต และหน่วยงานอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อมีการเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาให้เป็นรูปธรรมภายในช่วงก่อนการเลือกตั้งด้วย